ผอมลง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 ไม่ค่อยได้กิน เครียด ครับได้ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ได้กินแต่ปู
ใครจะเอาน้ำจิ้มครับซีฟู้ด
พี่อาจารย์อาจารย์บ๊อบบี้สบายดีไหม
สบายดีสบายดีทุกคนครับ
แม่
มี
แล้วมันแพ้ใช่ไหม
คายมาเลย กัดโอ้ยถั่วงอก
แล้วมันจะเป็นไงมันจะ
มีไข่ค่ะ
มันก็กินอาหารไม่อร่อยเลยวันนั้นอะ
แรงมาก
ไม่ชอบไม่ชอบกินอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
โทษเต็ม
รองเท้าใครเนี่ยส้นสูง ส้นสูงใคร
กินกับสาวๆดีกว่า
น้ำตา
ไม่มีหายากมาก
เราต้องกลับไปลงไปนอนที่ไหน
วิกวิกวิกที่มาเล่น เอ็ม วีอ่ะตกใจบ้าง
ครับ เสมอต้นเสมอปลาย
แต่คือจะรู้ตั้งแต่โชว์แรกเลยนะ
วิ่งแรกยังไงวิ่งสุดท้ายก็อย่างนั้น
เสียบเสียบเสียบ
คงคอนเซ็ปต์คงคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนแพลวแพลวเปลี่ยนไป
คะ คะ พี่หนูตั้งใจฟังพี่อยู่
จ้อยเหรอ
เออจ้อยอ่ะ จ้อย หาย
ได้
ไป ไม่ต้องอร่อย
ได้อยู่ที่ไม่ไม่ไป
นี่ไงครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ต่อไปนี้ห้ามเรียกพี่ว่าพี่เป็นชิป
เปลี่ยวล่า เอ็ดเวิร์ดเจคอบเบลล่า
แย่กัน